โรงเรียนบางแคเนื่องสังวาลอนุสรณ์ หน่วยฉันรักเมืองไทย
สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นอนุบาลสองนะคะ วันนี้พบกับคุณครูกุ๊กกี้และครูมิวค่ะ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราก็เรียนหน่วยฉันรักเมืองไทยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ ชื่อนิทานว่าฉันรักเมืองไทยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นิทานเรื่องฉันรักเมืองไทย แต่งเรื่องโดย ชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ วาดภาพโดย โสภาค ดวงแข ฉันรักเมืองไทย สุขใจหนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้มีใช้นานมา ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับธงชาติไทยและมารยาทไทยค่ะ เด็กๆ คะ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทย ธงชาติแต่ละแถบสีจะมีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ สีแดงนั้นหมายถึงชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในเขตแดนประเทศไทยค่ะ สีขาวนะคะ หมายถึงความบริสุทธิ์ของศาสนา และสีน้ำเงิน หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ สัตว์ประจำชาติไทยนะคะคือช้างไทยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะคือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองค่ะ มารยาทไทยที่เด็กๆควรรู้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ การไหว้ทักทาย เด็กๆควรไหว้ทุกครั้งที่เจอญาติผู้ใหญ่ หรือคุณพ่อคุณแม่ของเรา และเวลาที่เจอครูในโรงเรียน เราจะต้องไหว้ทักทายทุกครั้ง โดยผู้หญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ ผู้ชายพูดว่า สวัสดีครับ การกล่าวคำว่าขอโทษและขอบคุณ คำว่าขอโทษ เราจะใช้พูดเวลาที่เราทำความผิดต่อผู้อื่นแบบไม่ได้ตั้งใจ ตัวอย่างเช่น เวลาที่เด็กๆอยู่ในห้องแล้วเผลอไปชนเพื่อนแล้วทำให้เพื่อนหกล้มนะคะ เด็กๆควรพูดคำว่าขอโทษนะคะ เพื่อเป็นการขอโทษเพื่อนค่ะ การกล่าวขอบคุณนะคะ จะใช้เมื่อเด็กๆรับสิ่งของ หรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ผู้ชายพูดว่าขอบคุณครับ ผู้หญิงพูดว่าขอบคุณค่ะ
การไหว้นะคะเป็นการทักทายของชาวไทย เพื่อแสดงความเคารพด้วยการพนมมือ นอกจากนี้ยังแสดงถึงการขอบคุณและการขอโทษนะคะ เมื่อชาวไทยได้รับวัฒนธรรมการไหว้มา ก็ได้ปรับปรุงให้เหมาะสมกับวิถีชีวิต เวลาและสถานที่ จนกลายเป็นขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของคนไทยจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนความหมายของธงชาติแต่ละสีกันนะคะเด็กๆ ธงชาติของเรามีทั้งหมด สามสี ห้าแถบนะคะเด็กๆ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะเด็กๆ การบ้านของเรานะคะ ให้เด็กๆบอกความหมายของธงชาติแต่ละสี และอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย